สามสิบ บทเรียนเก็บไว้เตือนตัวเองในวันที่ขาดสติ ในเวลาที่เราหงุดหงิดขาดสติ เรามักจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้เราเสียใจไปอีกนาน นี่คือบทเรียนเตือนสติที่ควรรับฟังไว้ครับ หนึ่ง จงยึดมั่นในความดีแต่ควรทำดีให้ถูกคน สอง ให้ใจใครไปอย่าคิดว่าจะได้กลับคืนทุกคน สาม คำสัญญาเป็นเพียงลมปากเชื่อถือไม่ได้ สี่ อย่ายุ่งเรื่องใครถ้าเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องของเรา ห้า ดีให้พอดีบางคนไม่ได้เห็นเราดีแต่เห็นเราโง่ หก คนที่น่านับถือคือคนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่น เจ็ด เวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลง แปด พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเราไม่มีเพิ่มแล้ว เก้า ร่างกายเราไม่มีร่างที่สอง สิบ เวลาและหัวใจไม่มีวันหยุดเดินหยุดคือตาย สิบเอ็ด ใครดีกับเราจงดีกับเขา สิบสอง ใครไม่ดีกับเราก็อย่าเสียเวลาด้วย สิบสาม ช่วยคนอื่นมันดีแต่อย่าให้เกินกำลัง สิบสี่ เรามีทุกสุขในแบบของตัวเองทุกคน สิบห้า หัวใจที่คาราคาซังมันไม่เคยมีความสุข สิบหก หัวใจเรามีพื้นที่จำกัดอะไรไม่เป็นประโยชน์เคลียร์ออกบ้าง สิบเจ็ด เพื่อนแท้คือคนที่เหมือนเดิมทั้งต่อหน้าและลับหนัง สิบแปด ไม่พอใจมีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข สิบเก้า ชีวิตที่ไม่เป็นตัวเองยังไงก็เหนื่อย ยี่สิบ ชีวิตที่ขาดสติก็เตรียมรอรับความทุกข์ที่ตามมา ยี่สิบเอ็ด คนแต่คนไม่เหมือนกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ ยี่สิบสอง คนที่อิจฉาริษยาคนอื่นชีวิตเขาเต็มไปด้วยทุกข์ ยี่สิบสาม อนาคตวางแผนได้แต่จงเอาตัวเองอยู่กับปัจจุบัน ยี่สิบสี่ ไม่มีใครรักเรามากไปกว่าครอบครัว ยี่สิบห้า จำคนที่อยู่กับเราในวันล้มเพราะเขาใช้หัวใจอยู่กับเรา ยี่สิบหก เรามีแบบเดียวในโลกเห็นคุณค่าความสำคัญตัวเองได้แล้ว ยี่สิบเจ็ด เป็นในแบบตัวเองเลิกพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่น ยี่สิบแปด อะไรสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป ยี่สิบเก้า อะไรที่ไม่ใช่ก็จงอย่าไปฝืน สามสิบ อย่ารอความสุขในอนาคตแต่จงทำวันนี้ให้มีความสุข ที่มา at T I G E R S Journey